ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับผม วันนี้ก็จะพา นานามาดู ปลากันครับ มาดูมองครับ มายามมอง มากู้มองกันครับ ดักไว้เมื่อวานเนี่ย เห็นน้ำกำลังขึ้นครับ โอ้ เห็นน้ำกำลังขึ้น โอ้โห ปากกา ดูครับนี่ ดูครับ ปลาอีไทย เดี๋ยว ก่อนอื่นต้องเอา มอง ปลาบู ปล่อยครับผม ปลาบูใส่ไม่ได้เราก็ปล่อย ปลาอะไรเว้ยขึ้นน้ำดีแท้ อีไทย ปลาติดอยู่กับลักมองครับ ติดอยู่กับลัก มองเขากลางทิ้งไว้ไม่มาเก็บจักที จักทำไมไม่มาเก็บ อะไร โอ้อีไทยครับ อีไทย อีไทยก็ติดแต่หัว ใส่4 เซน โอ้ นี่ เกือบเน่ามั้งนี่ ปลาบู โอ้ย ขาประจำเราปล่อยครับ อะไรหนักๆ โอ้โห ดูครับ อู้ ว่าแต่งู อู้ เห็นไหมนี่ ดูครับ ดู โอ้โห ดูครับ โอ้ย เกือบขวัญเสีย งูอะไรมาติด โอ้โห ดูครับ นี่ เกือบเท่าแขน ใจหายหมดเมื่อกี้นี่ นึกว่าอะไรหนักแท้ โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ตัวใหญ่เกิน พอตอนมางมแล้วไม่เจอ อุ้ย อะไรอีก อะไรหนักๆ อีกครับผม โอ้ ปลาบู่ ดูติดเป็นพวงเลย นี่ครับผลงานที่ได้ มองซิ่งครับ4 เซน 5 2 ปากกับ3 เซน 5ครับผม